สวัสดีครับก็มาพบกันอีกนะครับในแนวทางของเลขเด่นล่าง ของงวดวันที่1 มีนาคม 68นะครับ หลังจากที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปแรกนะครับ ของ ชุดเด่นจากสูตรนะครับซึ่ง สูตรที่ยังไม่มีผิดนะครับก็เอามาเสนอจับเป็นคู่ชุด2ตัวให้นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาแนวทาง แต้มดับผลรวม แต้มเด่นผลรวม2ตัวล่างเอามาคัดจาก ชุด2ตัวที่ผมวางไว้ให้ก่อนหน้านี้ให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ จุดประสงค์ของการนำเสนอก็เพื่อให้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลและสลาก N3 ไม่สนับสนุนเว็บพนันอื่นใดที่ผิดกฎหมาย ในการนำเสนอของผมอาจจะมีทั้งถูกทั้งผิดได้ ดังนั้นในการที่เข้ามารับชมและการที่จะเอานำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณ นะครับให้ถี่ถ้วน ครับ แนวทางแต้มดับผลรวม2ตัวล่างนะครับในงวดที่ผ่านมา ผมนำเสนอไป7สูตรนะครับ ใน7สูตรนี้นะครับมีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับในปีที่แล้วมันผิด อยู่1งวดนะครับประมาณงวดเดือนมีนา นะครับ หลังจากนั้นมันยังไม่มีผิดผมก็เลยไม่คัดออกนะครับ ผมก็เอามานำใช้ต่อในปีนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าในปีใหม่นี้มันเดินได้ไม่กี่งวดมันก็มาผิด นะครับ ดังนั้นในงวดนี้ผมจะพักสูตรนี้ไป ส่วนสูตรที่เหลืออีก6สูตรนี้นะครับ ตั้งแต่มกราปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีผิดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า ในสูตรนะครับมันต้องมีผิดมีถูกนะครับเพียงแต่มันจะรอเวลาผิดนะครับ ดังนั้นถ้าหากชุดเด่นของท่านนะครับในชุด2ตัวล่างที่ท่านจะนำไปซื้อหาซื้อสลาก ถ้าหากผลรวมมันมาตกอยู่ใน ชุดแต้มดับที่ผมนำเสนอนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เพียงแต่ให้ลดความสำคัญ น้อยลงหรือไม่ต้องไปทุ่มเทมากนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะผิดในสูตรนะครับมันอาจจะออกก็ได้เหมือนงวดที่แล้วนะครับในสูตรนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ให้ ใช้ การตัดสินใจของตัวเองดูนะครับ เพียงแต่แนวทางของสูตรนี้เราต้องการ จะหาตัวที่เด่นมีตำหนิ น้อยที่สุดนะครับ แต่ตัวไหนถ้าหากมันอยู่ในชุด มีตำหนิเราก็ให้ระวังไว้นะครับเผื่อมันจะ ไม่ออกมาเป็นเลขท้าย2ตัวล่างได้นะครับก็ไม่ต้อง ให้ไปทุ่มเทมากนะครับ ในงวดใหม่นี้นะครับก็จะลดเหลืออยู่6สูตร นะครับ ในสูตรแรกนี่นะครับก็จะใช้หลักแสนคูณด้วย6นะครับ หลักแสนในงวดนี้นะครับก็คือ8เอา8คูณด้วย6คงที่นะครับ8 6 48ก็เอาหลักหน่วยนะครับก็จะดับอยู่ที่8แต้ม นะครับ สูตรนี้ตั้งแต่มกรา67มายังไม่มีผิดนะครับ ก็หวังว่ามันจะต้องเดินต่อในปีใหม่แต่ก็ต้องให้ระวังนะครับ ถ้าหากชุดเด่นของท่าน ที่จะเล่นอยู่ได้8รวมกันแล้วใน2ตัวล่างรวมได้8แต้มก็ ให้ทำใจไว้ 50-50 นะครับ ในสูตรที่2นี่ใช้หลักหน่วยล่างเป็นตัวเทียบนะครับ2ตัวล่างออก5 0นะครับหลักหน่วยคือ0ดังนั้นโอกาส2ตัวล่างในงวดนี้จะดับอยู่ที่0แต้มนะครับ นี่ตั้งแต่มกราปีที่แล้วมาก็ยังไม่มีผิดนะครับ แต่ก็ต้องให้ระวังนะครับ ในสูตรที่3นี้ผมก็ปรับใหม่ นะครับ มีบางคนทั้งบอกว่าเข้าใจไม่เข้าใจบางคนก็บอกว่างงบางคนก็บอกว่าเข้าใจนะครับ เอาไว้ว่าที่ผมเขียน หน้าท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการ ออกรางวัลนะครับตามที่กองสลากประกาศนะครับแต่หลายท่านก็ ยังยึดติดแบบเดิมคือ3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่3 3ตัวท้ายครั้งที่4ดังนั้นผมก็จะกลับมาใช้แบบเดิมคือ3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่3 3ตัวท้ายครั้งที่4แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังนะครับในการที่จะเอามาคำนวณ ท่านต้องมั่นใจว่า สถิติที่ท่านเอามาจาก ผลออกรางวัลนะครับมันต้องเรียงตามลำดับตามที่กองสลากนั้นออกจริงนะครับ เพราะบางสำนักพิมพ์นี่จะเรียงเลขน้อยไปหามากนะครับ ดังนั้น ถ้าหากท่าน ไปเอาผลสลากที่เรียงเลขน้อยไปหามากมาท่านมาแทนค่าสูตรตามที่ผมนำเสนอนี้มา โอกาสจะถูกมันไม่มีโอกาสที่จะผิดมีมากกว่านะครับ เพราะเราจะแทนค่าสูตรจากตำแหน่ง ที่มันผิดพลาด นะครับ นั้นผมถึงอยากใช้ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ เพราะบางที่นี่มันเอาสลับกันหมดนะครับ ก็เป็นว่าในเมื่อหลายท่าน อยากให้ใช้อย่างนี้นะครับผมก็กลับมานะครับแบบเดิม ในสูตรนี้ก็ใช้หน่วย หลักหน่วย3ตัว หลักหน่วยของท้าย3ตัวครั้งที่3นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3หลักหน่วยของท้าย2ตัวครั้งที่3นะครับก็คือ2นะครับ ใช้หลักร้อยของท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับ ก็คือ0นะครับ2บวก0ได้2ก็จะดับอยู่ที่2แต้ม นะครับ ก็เดินยาวๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับ ในสูตรที่4ใช้หลัก10ของท้าย3ตัวครั้งที่4บวกด้วยหลักหน่วยของท้าย3ตัวครั้งที่4หลัก10ของท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ก็คือ0หลักหน่วย ก็คือ1นะครับ0บวกกับ1ก็จะดับอยู่ที่1แต้มนะครับ <coughs> สูตรนี้ก็เดินยาวๆมายังไม่มีผิดนะครับแต่ก็ต้องให้ระวังนะครับ ในสูตรที่5ใช้หลักหน่วยท้าย3ตัวครั้งที่4บวกด้วยหลักหน่วยท้าย2ตัวล่างนะครับ หลักหน่วยก็ท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ก็คือ1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยท้าย2ตัวล่างก็คือ0 1บวก0ได้0ก็จะดับอยู่ที่0แต้ม นะครับ ก็เดินต่อเนื่องมายังไม่มีผิดนะครับ ในสูตรสุดท้ายสูตรที่6นะครับ ก็ใช้หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่3นะครับบวกด้วยหลักหน่วย ท้าย3ตัวครั้งที่4หลัก10ของท้าย3ตัวครั้งที่3ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ก็คือ5นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยท้าย3ตัวครั้งที่4นะครับ1 2 3 4หลักหน่วยก็คือ1 5บวก1ได้6นะครับ ก็จะดับอยู่ที่6แต้ม นะครับ ก็เห็นว่ามี2สูตรชนกันนะครับ ดับ0แต้มดังนั้น0แต้มนี่โอกาสที่จะมา เป็นไปได้ยากนะครับ รวมแล้วเลขดับใน ผลรวม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็มั่นใจนะครับ เพราะสูตรที่ผิดผมก็คัดออกไปแล้วนะครับในสูตรนี้ นะครับ ก็เหลืออยู่แค่6สูตร ก็จะดับอยู่ที่0แต้ม1แต้ม2แต้ม6แต้ม8แต้ม นะครับ นี่คือแต้มดับ คือผลรวมของตัว2ตัวล่างงวดนี้ถ้าหากรวมได้ตามแต้มดับนี้นะครับโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะมามีน้อยนะครับ แต่ในเมื่อมันเป็นชุดเด่นที่ท่านตั้งใจจะเล่นนะครับเมื่อเอามารวมกันแล้วมันได้แต้มตามนี้ ก็อยู่ที่ท่านพิจารณาตัดสินใจเอานะครับ ก็ถือว่ามันจะไม่เด่นมันก็แค่ 50-50% คือโอกาสถูกมี 50 โอกาสไม่ถูกมี 50% นะครับ ส่วนแต้มที่เหลือจากดับก็จะมี3แต้ม4แต้ม5แต้ม7แต้ม9แต้มใน5ตัวนี้นะครับ จะถือว่าเป็นแต้มที่ มีโอกาสที่จะมาได้ใน งวดใหม่นี้นะครับ ในแนวทางนี้นะครับถ้าหากมันดับ นะครับ มันผิดมันจะไม่ผิดซ้ำนะครับในแนวทางของผมเนี่ยถ้าหากว่าถึงแม้ทั้งหมดเนี่ยมีสูตรงวดนี้สูตรนี้ดับ นะครับ สูตรนี้ดับ ในงวดต่อไปในสูตรที่เหลือนี่มันจะไม่มีผิด นะครับ ดังนั้นก็คิดว่างวดนี้นะครับ แต้มเด่น3 5ตัวนี้นะครับจะมาเป็นท้าย2ตัวล่างนะครับ ผมก็จะแต้มเด่นนะครับ3แต้ม4แต้ม5แต้ม7แต้ม9แต้มนะครับมาคัด จาก36ชุดที่ผมวางไว้ตอนแรกนะครับ โดยจะขีดเส้นใต้ในชุดที่อยู่ในแต้มเด่นให้นะครับ3แต้ม4แต้ม5แต้ม7แต้ม9แต้มนะครับ ซึ่งผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับเป็นแนวทางของชุด2ตัวตรงล่างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องกลับตัวกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วผมก็วางในแนวทางของชุด2ตัวตรงให้นะครับ แต่มันก็ เข้าตรงนะครับ แต่มันไปอยู่ในแต้มดับนะครับซึ่งในงวดที่แล้ว ผมก็วางไว้ในแนวตรงให้แต่มันเข้าไปอยู่ในแต้มดับ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังไงแล้วก็หวังว่าในงวดนี้มันจะไม่พลาดนะครับ ดังนั้นวางออกมาได้36ชุดนะครับจากสูตรเด่นแต่ละสูตรซึ่งในงวดที่แล้วสูตรนี้ก็ไม่มีผิดในสูตรล็อกนะครับตั้งแต่แจกไป นะครับก็ยังมีมาอยู่น้อย1ตัวในท้าย2ตัวล่าง สูตรเด่นสูตรนี้1ปีผ่านมามีผิดงวดเดียวนะครับ หลังจากผิดนั้นก็ไม่มีผิดอีกเลย สูตรนี้นะครับก็เดินต่อเนื่องมา10กว่างวดนะครับ สูตรนี้ก็10กว่างวดนะครับ ทั้งหมดนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับไม่มีผิดนะครับ นั้นก็มั่นใจว่าเมื่อเอามาจับรวมกันนะครับ โอกาสที่จะเป็นชุด2ตัวล่างมีใน36ชุดนี้นะครับ ซึ่งผมดึงออกมาจับชนกันนะครับ โดยวางเลข9เลข0เลข1เลข2เลข3เลข4ในแถวนี้ผมเอาจับวางเป็นหลัก10นะครับ ส่วนหลักหน่วยผมก็เอาชุดที่เหลือคือ4 5 6 7 8นะครับ3 4 5 6 7 8มาประกบเป็นชุด2ตัว ในแนวทางของ2ตัวล่างตรงนะครับ แต่ยังไงแล้วต้องกลับตัวกันนะครับไว้ด้วยถ้าหากจะเลือกชุดไหนนะครับ ชุดที่มีกำลังอ่อนนะครับ ก็จะเป็น ชุดที่ติดเลข5นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ระวังนะครับเลข5งวดนี้นะครับ ผมถึงไม่นำเสนอ ในเลขกำลังอ่อนหรือเลขดับให้นะครับ เพราะจะทำให้ท่านพะวงลังเลนะครับ เอาเป็นว่าเลขที่อยู่ณตรงนี้มีโอกาสมาได้ทุกชุดนะครับ เพียงแต่จะให้น้ำหนักเลข5นี่น้อยหน่อยนะครับไม่ถือว่าเด่น แต่มันก็มีโอกาสมาโดยเฉพาะในสูตรนี้นะครับ5 6 7ใน3ตัวนี้นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะมานะครับ มันจะมีตรงนี้5 6 7มีในสูตรล็อกมี5 6 7ดังนั้น ใน3จุดเนี้ย นะครับโอกาสที่มันจะมามีความเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ตัวที่จะมาประกบมันก็จะเป็นแนวทางอยู่2กลุ่มนี้ นะครับใน2กลุ่มนี้ ที่จะมาประกบกับ5 6 7นะครับ ก็มี2 3 4เอามาชนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นชุด2ตัว นะครับ หรือ901นะครับ จากสูตรนี้นะครับชนกับสูตรนี้ นะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับก็จะเป็น901234นะครับ ชุดที่จับคู่เด่นก็มันจะมาชนกับ5 6 7ใน3ตัวนี้ นะครับจะเป็นชุดที่ น่าจะเด่นอยู่ณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากในงวดนี้นะครับ901หน้าตรงนี้ในสูตรเนี้ยทั้งหมดเนี่ย นะครับถ้าหากมันผิดมันไม่มาสักตัวหลังจากที่มันเดินยาวๆมา1 ปี นะครับมีผิดงวดเดียวนะ หากมันไม่มานะครับหน้าตรงนี้ไม่มาตรงนี้ไม่มา มันจะเป็น2สูตรนี้มาจับคู่กัน นะครับ หากมันมาจับคู่กันเป็นชุด2ตัวล่างมันจะอยู่ในแถว3แถวนี้ นะครับ มันจะอยู่ใน3แถวนี้ นะครับ มันจะมาตกอยู่ใน3แถวนี้ถ้าหากเลข9เลข0เลข1จากสูตรนี้สูตรนี้ในงวดนี้เกิดผิดขึ้นมา มันจะเป็น2แถวนี้จับคู่กัน มันจะมาลงอยู่ใน3แถวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากมองแล้วนะครับถ้าหากว่า เลข9เลข0เลข1มานะครับ แถวนี้จะไม่มาในสูตรนี้อาจจะมีผิดคือ2 3 4 2 3 4ไม่มาก็9 0 1มาชนกับ5 6 7มันก็จะมาตกอยู่ในตรงนี้นะครับ หรือว่า5 6 7งวดนี้ไม่มานะครับ มาเป็น2 3 4นะครับมันจะเด่นอยู่ที่เลข4ทันทีนะครับ ยังไงมันก็จะมาอยู่ใน3แถวนี้คือ9 4 0 4 1 4นะครับ ดังนั้น ใน36ชุดที่ผมเอามาวางไว้ให้นี้ผมมองในแนวทาง กันไว้หมดนะครับเผื่อมันจะหลบสูตรไหน หากหลบสูตรนี้ก็กลายเป็นสูตรนี้ชนกับสูตรนี้ หากมันหลบสูตรนี้ก็กลายเป็นสูตรนี้มาชนกับสูตรนี้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้2สูตรนี้นั้นมันก็มาอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ คือมันจับกันเองในนี้นะครับมันจับกันเองอยู่ในนี้ โดยมันหลบสูตรนี้นะครับหลบในตรงนี้ มันก็อยู่ใน36ชุดนี้ แต่เมื่อมันวางไม่เต็มมันเยอะนะครับก็เอาแต้มดับ แต้มเด่นนี้มาคัดนะครับ แถวแรกเลข9นะครับถ้าหากอยู่ในแต้มเด่นนะครับ ก็จะมี94ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้นี้นะครับ จะอยู่ที่3แต้มนะครับ96จะอยู่ที่5แต้มนะครับ976แต้มไม่มีอยู่ในแต้มดับ95ซึ่งที่ผมบอกว่าในงวดนี้นะครับมัน กำลังอ่อนแต่ในเมื่อมันมาอยู่ใน5 6 7ตรงนี้ก็ไว้ใจไม่ได้มันอาจจะมาเป็นงวดที่3ก็ได้นะครับ ก็เหมือนเลข7บนนะครับ ซึ่ง2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมาผมเน้นเลข7นะครับ72นะครับ มันหนีขึ้นบน เป็น72จริงๆก็คือมา2ตัวนะครับ งั้นในงวดนี้นะครับก็ไว้ใจไม่ได้ก็ยังถือว่า <coughs> มีลุ้นอยู่คือ954แต้ม และ987แต้ม นะครับ งั้นแถว9ที่อยู่ในแต้มเด่นก็จะมี94 96 95 98ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้เป็นแนวทางของ2ตัวตรงนะครับ แต่ยังไงแล้วต้องกลับตัวกันนะครับ กลับตัวกันได้ด้วยนะครับ ในแถวที่2คือแถว0ที่อยู่ในแต้มมันก็มี03 04นะครับ4แต้ม07 05นะครับ ส่วน06กับ08อยู่ในแต้มดับนะครับ นั้น ในแถวนี้นะครับก็จะมีเด่นอยู่ ตามแต้มก็03 04 07 05มีอยู่4ตัว นะครับ แต่ตัวที่ไม่อยู่ในขีดเส้นใต้ตามแต้มเด่นก็ถือว่าเป็นตัวรองตัวกันไปถ้าหากอยู่ในแนวทางของท่านนะครับถ้าหากผมไม่ได้ขีดเส้นใต้นะครับ สำหรับแถวที่3ก็คือแถว1นะครับ ที่เข้าอยู่ในแต้มก็มี13คือ4แต้ม145แต้ม16 7แต้ม189แต้มนะครับ3แต้ม4แต้ม7แต้ม9แต้มส่วน17กับ15มันเป็น8แต้มกับ6แต้มมันอยู่ในแต้มดับนะครับ แต่ถ้าหากอยู่ในชุดเด่นของท่านก็ตัดสินใจเอาที่จะเล่นนะครับ ดังนั้นในทาง901นะครับแนวทาง3ตัวเนี่ย นะครับ ที่เอามาจับกับ2 3กับ5 6 7มันก็จะมีอยู่แค่3แถวนี้นะครับ ใน3แถวนี้ ดังนั้นแถว3แถวนี้ก็ถือว่ามีลุ้นนะครับเลข9เลข0เลข1นะครับ ผมจะให้น้ำหนักใน3แถวนี้มากกว่าครับ901ส่วนถ้าหาก901ไม่มามันจะอยู่ใน3แถวนี้ ก็คือ20เนี่ยมาจับคู่กัน นะครับ แต่ถ้าหาก901มามันจะกว้างหน่อย มันจะมาจับทั้ง คู่นี้กับคู่นี้ก็แสดงว่าใน2คู่2สูตรนี้ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่จะไม่มา ถ้าหาก901มานะครับ ตัวใดตัวหนึ่งมา ใน2สูตรนี้ต้องมีสูตรตายอยู่ใดสูตรหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงแล้วมันก็จะอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้อยู่นะครับ สำหรับแถว2นะครับก็จะมี2 3 5แต้มนะครับ2 4นี่6แต้มอยู่แต้มดับ2 6นี่8แต้มในแต้มดับ2 7นี่9แต้มนะครับ2 5นี่7แต้มนะครับก็จะเห็นว่าเลข5นี่ยังจะมีโอกาสที่จะมาติดอยู่นะครับ ถ้าหากมาก็จะอยู่ในหลักหน่วยนี่แหละนะครับเลข5นะครับถ้าหากมันจะมาเป็นงวดที่3นะครับ ตัวที่ผมไม่ได้ขีดเส้นใต้คืออยู่ในแต้มดับถ้าหากอยู่ในชุดเด่นของท่านก็ลองตัดสินใจเอานะครับ ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับเพราะว่าสูตรมันมีผิดได้ในแต้มดับแต้มเด่นนะครับ ในแถว3ก็จะมี3 4 7แต้ม3 6 9แต้ม นะครับ8 5 5 8 3แต้มนะครับแรกจะเขียนว่า85ผมไปเขียน58นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงต้องกลับตัวกันถ้ามาหากจะออก5885นะครับ ก็จะมี7แต้ม9แต้มกับ3แต้มส่วน3 5มัน8แต้มอยู่ในแต้มดับ3 7อยู่0แต้มนะครับ3 8 1แต้มนะครับถ้าหากแถว3จะมาก็จะมีแค่3ชุดนะครับ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ แถวสุดท้ายจะเป็นแถวเลข4นะครับ จะมี4 5นะครับ9แต้ม4 6อยู่0แต้มอยู่ในแต้มดับ4 7 1แต้มอยู่ในแต้มดับ นะครับ4 8 2แต้มอยู่ในแต้มดับนะครับ ดังนั้นแถว4นะครับก็จะมีอยู่แค่ชุดเดียว นะครับคือ4 5นะครับแถวนี้นะครับ แต่ถ้าหาก4จะมาให้ไล่จากข้างบนลงมา9 4 0 4 1 4ก็จะมีตัวที่อยู่ใน แต้ม4ก็จะมี9 4 0 4 1 4 3 4 4 5นะครับ ในวันนี้ผมให้ระวังนะครับเลข6กับเลข4นะครับ แต่ไงแล้วใน3ตัวนี้ให้ระวังที่สุดคือ5กับ6 2ตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้มีลุ้น5อาจจะมาซ้ำเป็นงวดที่3ถ้า5ไม่มาโอกาสที่เลข6จะมานะครับ เลข6จะมา แต่5มันมา2งวดติดโอกาสที่จะมาก็50-50นะครับ แต่น้ำ6 6จะมีน้ำหนักมากกว่า6ก็มี1จุด2จุด3จุดเหมือนกันนะครับ7ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เอาไว้ผมจะเอาแนวทางของเลข7มาให้ดูว่ามันก็มีพลังที่พอจะ มาได้นะครับเราไว้ในคลิปต่อไปนะครับ ดังนั้นในแถวที่มีติดเลข4ที่หลัก10ก็จะมี4 5ชุดเดียว นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันออก5 4ก็ได้นะครับ ก็กลับตัวกันนะครับ อีกตัวคือ68กับ78 68กับ78ถ้าหากมาจริงไอ้สูตรนี้ตาย 2ตัวนี้นะครับถ้าหากมาสูตรนะตรงนี้จะตายถึง2สูตรคือสูตรนี้ สูตรนี้นะครับตายถึง2สูตร นะครับ แต่ถ้ามา2 3 4จะตายอยู่1สูตรนะครับ ถ้าแถวเนี้ยมานะครับ จะตายอยู่1สูตรคือสูตร901นะครับ9012ดังนั้นโอกาสที่จะมาก็มีน้อยแต่ผมก็เอาลงกันไว้ให้นะครับเผื่อว่าสูตรนี้ตาย สูตรนี้ตายมันจะจับเองกันเองในกลุ่มเนี้ย นะครับ6 7 8 6 8 7 8ที่จริงผมจะจับ5 7ด้วย6 6 7ด้วยนะครับแต่ ดูแล้วมันก็อยู่ในแต้มดับนะครับผมก็ไม่จับออกมาให้นะครับ ดังนั้นในชุดที่อยู่ในแต้มเด่นมันก็จะมี ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มี21ชุดจาก36ชุดนะครับ ก็ยังเยอะอยู่ นะครับ จาก36เหลือ21คือชุดที่ขีดเส้นใต้นะครับ เป็นตัวที่อยู่ในแต้มเด่น5ตัวนี้นะครับ เอาไว้คลิปต่อไปจะหาแนวทางที่จะมาลด จาก20กว่าชุดให้มันเหลือน้อยลงอีกนะครับ ก็ไว้ติดตามก็แล้วกันนะครับแต่ณเวลานี้เอาแต้มเด่นมาให้ได้ชมเอาไปพิจารณาเทียบกับ ตัวเด่นของท่านที่จะเล่นว่า อยู่ในแต้มดับหรือแต้มเด่น นะครับ แต่ยังไงแล้วถ้าหากตัวที่ท่านจะเล่นนะครับมาอยู่ในแต้มดับ ก็ไม่ต้องตัดออก ให้เป็นตัวที่มีน้ำหนัก โอกาสมาและโอกาสไม่มามีสูง นะครับ แต่ถ้าหากมาตกอยู่ในแต้มเด่นก็โอกาสที่จะมามีสูงกว่าที่จะไม่มานะครับ ซึ่งผมก็เอายกตรงนี้มาคัดจาก36ชุดให้ณเวลานี้นะครับ ก็แคปตรงนี้ไปนะครับ ก็คิดว่าคงจะเห็นชัดเจนนะครับผมขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ หากมีสูตรผิด1สูตรนะครับ ในชุด2ตัวล่างจะมาอยู่ใน3แถวนี้ นะครับ หากไม่มีผิดสักสูตร2ตัวล่างจะมาอยู่ใน3แถวนี้ นะครับ คือสูตร ที่ผมมา6สูตรเนี่ยถ้าหากไม่มีสูตรผิดสักสูตรมันจะมาอยู่ณตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าหากมีผิดอยู่1สูตรมันจะมาตกอยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจดูเทียบเคียงของท่านดูก่อนนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวจะมีแนวทางอื่นมาคัดนะตรงนี้อีกนะครับ ก็จะเป็นแนวทางเลข2ตัว นะครับชุด2ตัว ครับแนวทางนี้นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้ว หลัก10ก็เข้าอยู่ที่5หลักหน่วยเข้าอยู่ที่0แต่ชุดที่ผมจับออกมาให้นี้เป็นชุดเด่นตามแต้มผมไม่ได้จับทุกชุดมาให้ นะครับ ไม่จับชุด2ตัวตรง ตามทุกตัวที่อยู่ในสูตรให้นะครับ ผมจับเฉพาะตัวที่อยู่ในแต้มเด่นแต่ก็ปรากฏว่าแต้มเด่นมันผิดนะครับ แต้มดับมันดับไม่อยู่ มันก็เลยไม่มีชุด50อยู่ นะครับมี59 53 54ไม่มี50นะครับ ดังนั้นใน แนวทางนี้ก็จะเอามานำเสนอให้นะครับ ซึ่งจะเป็นเด่นหลัก10แยกออกมาชัดเจน หลักหน่วยแยกมาชัดเจน ก็จะเอามาเทียบกับหน้าตรงนี้ ในชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ นะครับหลัก10หลักหน่วยที่ตรงกันตรงไหนนะครับ ก็จะถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นชุด2ตัว ล่างตรงนะครับ เพราะมันจะต้องเป็น2ตัวล่างตรงอย่างเดียวเพราะมันแยกหลัก10หลักหน่วยแล้วนะครับ จากสูตร2สูตรนี้ นะครับ ก็ไว้รอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ